ความคิดถึงของเธอและฉันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าเธอ
คนหนึ่งอวดความสามารถด้านดนตรีอีกคนก็ช่วย entertain นะคะ แพ็คคู่ Dream Team ขนาดนี้ไม่แปลกเลยค่ะ ที่คู่จิ้น ไบเบิล-บิว จะยังเรียกเสียงกรี๊ดแบบห้างแตกนะคะ คุ้มกับที่แฟนๆเขาไปรอต้อนรับกันแน่นค่ะ แล้วก็ยิ่งคิดถึงกันเพราะว่า สอง นักแสดงนำจากซีรีส์วายเรื่องดัง คินน์พอร์ช เดอะซีรีส์ บอกว่าไม่ได้มีอีเวนต์ใกล้ชิดแฟนๆ แบบนี้มานานแล้วค่ะ หลังยกแก๊งบินไปอวดความจิ้นนะคะ จัดแฟนมิตแบบ World Tour มาแล้วหลายประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นที่เกาหลีใต้นะคะ ที่ไต้หวัน ที่ฟิลิปปินส์ รวมถึงที่สิงคโปร์ด้วย ต้องบอกว่าเป็นงานที่ production เขาจัดเต็มเลยทีเดียวนะคะ แสงสีเสียงอลังการ เพราะว่าร่วมงานกับผู้จัดคอนเสิร์ตเจ้าใหญ่ Live Nation Telo ค่ะ ด้านเสียงตอบรับในต่างประเทศถือว่าดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทั้งบัตรสินค้าที่ระลึกหน้างานก็พากันโซเอาแต่สำหรับหนุ่มๆตอนไปนี่ต้องบอกว่าหวั่นๆเหมือนกัน เพราะว่าไม่มั่นใจเลยว่ากระแสซีรีส์ที่เห็นในออนไลน์ เมื่อไปถึงจริงๆจะเป็นอย่างที่คิดไว้หรือเปล่าค่ะ
โชว์ผมมันมี prop เนาะเราก็เราก็คิดเรื่องความเหมาะสมของของ prop ที่จะใช้ขึ้นบนเวทีแต่ละประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าแต่ว่าของของไมโปจะมีบอกว่าจะมีลูกเล่นนิดนึงตอนที่เขาแบบว่าไปทักทายแฟนแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีแบบว่าชุดพิเศษอ่าแต่ละเมืองที่เราไปใช่ใช่ครับจริงๆพวกเราก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นคือเราอ่าตอนไปสิงคโปร์เนี่ยครับคือจะพูดได้เลยว่าอ่ายังยังไม่มั่นใจว่า
อืม ใช่ชุดแต่ละที่ที่เราจะไป
กระแสที่นู่นจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเราแค่
ใช่
interact กันผ่านผ่านโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
แต่สิงคโปร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่เบานะ
ใช่ครับ
ไม่เบาเลย
คือเขาทำให้เรามั่นใจมาตลอดเลยแฟนๆนะครับ
อืม มันสนุกมันสนุกทุกที่ที่เราไปเลยเพราะว่าเราอยากจะเอ่อมอบความสุขแล้วก็พวกเราเนี่ยตั้งใจฝึกซ้อมกันมากแล้วก็อยากอยากให้ทุกคนอ่ะเอ่อได้ชื่นชมกับโชว์เราแล้วก็มีความสุขไปพร้อมๆกันครับ
ไบเบิล-บิว ยังบอกด้วยนะคะว่าพวกเขาและนักแสดงนำจากซีรีส์ คินน์พอร์ช เนี่ยยังมีโปรเจกต์ใหญ่กับคอนเสิร์ตส่งท้ายคืนเขาดาวที่ไบเบิล-บิว บอกเลยว่าต้องยอมเคลียร์คิวค่ะพับตารางเที่ยววันหยุดยาวเพื่อแฟนๆ และเตรียมวางแผนตารางซ้อมกันเต็มที่ต่อจากนี้ค่ะ
รู้จักเพลงไหมครับผม